ท่านผู้ชมครับ คุณกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตติซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคุณชัยวุฒิโพสต์เป็นครั้งแรก ตัดสินใจไว้วางใจท่านตรีชัยวุฒิ ไม่ปรารถนาจะให้ใครเอาเรื่องในครอบครัวมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง
โพสต์อย่างนี้ค่ะเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากที่อภิปรายกรณีนี้การขอพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา บอกว่าก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้การและครอบครัวตลอดช่วงอภิปรายที่ผ่านมาในการอภิปรายครั้งนี้ของคุณชัยวุฒิการมองว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวของเราไม่ว่าบทสรุปของครอบครัวการจะลงเอยอย่างไรการและคุณชัยวุฒิยอมรับการตัดสินใจของกันและกันและพร้อมจะดูแลลูกๆของเราอย่างดีที่สุดการไม่ปรารถนาให้ใครก็ตามเอาเรื่องในครอบครัวของการมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาพูดในสภาเพื่อสร้างเครดิตให้ตัวเองลูกๆของการยังไม่บรรลุนิติภาวะเขายังเด็กและไม่ควรมารับรู้เรื่องที่ผู้ใหญ่ก่อขึ้นและเขาอาจจะต้องเผชิญกับสายตาแปลกๆจากสังคมที่โรงเรียนของเขา วันนี้เป็นวันลงมติ การใช้เวลาครุ่นคิดอยู่นานอย่างมีสติว่าการต้องแบ่งแยกให้ได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวและที่สำคัญเหนือสิ่งใดคือความรู้สึกของลูกๆเมื่อลูกโตขึ้นหนูจะเข้าใจว่าไม่ว่าใครจะพยายามทำร้ายครอบครัวเราในสภาอย่างไรทุกอย่างที่แม่ทำแม่จะไม่ทำให้ลูกๆเสียใจ
อ่ะท่านผู้ชมฮะเธอตัดสินใจทางการเมือง ยกมือไว้วางใจท่านตรีชัยวุฒิ
ค่ะ
โดยท่านแยกแยะ และจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดก็เป็นกำลังใจ